เอาละครับนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ตัวติดกันเช่นเคยนะครับนะวันนี้เราพามาอยู่ที่นะครับนะวัดพระธาตุดอยพระฌานนะครับ จังหวัดลำปางนะครับ นี่เลย นะเพิ่งจอดรถเมื่อกี้เอง นะครับนะสำหรับใครที่จะมานะผมได้ยินแว่วๆว่ามีที่สำหรับกางเต็นท์ด้วยนะ นะครับมีที่สำหรับกางเต็นท์ด้วยนะครับ ที่นี่เด่นมาก นะครับมูมีน้องกบด้วย นะครับ ที่นี่เด่นมากนะครับนะเอ่อพระพุทธรูปสวยมากนะครับองค์สีเขียวผมก็ไม่เคยมาหรอกนะครับนะเลยนะอยากลองมาโดนดูไหนๆแล้วก็มา ภาคเหนือแล้วนะครับนะก็เลยอยากจะเก็บบรรยากาศสถานที่ไปเยอะๆนะครับ นะ อันนี้คืออะไร นี่อันนี้เป็นลานกางเต็นท์ด้วย มีลานกางเต็นท์ด้วย นะให้เช่าเต็นท์ มีลานกางเต็นท์ด้วยใครอยากจะกางเต็นท์ก็มีเลย นี่ดูประตูเข้าวัด นะครับ นี่ แต่แนะนำนะครับนะใครขาไม่แข็งอย่าเดินนะครับ เพราะว่าได้ข่าวว่าเดินประมาณสองกิโล นะครับ ถ้าเดินนะ
มีรถขึ้น
แต่มีรถให้ขึ้นนะครับค่าตาค่าบริการที่ผมได้ยิน เอ่อที่จ้างเช่าที่เขาแจ้งมาก็ขึ้นยี่สิบลงยี่สิบนี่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  นะครับ บันไดเดินขึ้นดอย หกร้อยยี่สิบสอง ยี่สิบแปดขั้นโอเคเรานั่งรถนะครับไป เรานั่งรถดีกว่านะ นี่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  นะเส้นทางท่องเที่ยวนะวัดพระธาตุดอยพระฌานนะครับจะมีนี่เจดีย์นะมีศาลา นี่พระธาตุจุดชมวิวบันไดนาคนี่บันไดนาค นี่แล้วก็มีพระวิสุทธิเทพนะครับนี่นี่นี่อันนี้ที่ผมอยากมาที่อยากมาชมเลย นะครับนะพระใหญ่ไดบุสึนะครับ ไป เอ่อเวลาทำการก็หกโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับก็จะมีแผนผังของสถานที่เที่ยวให้ด้วยนะครับนะไป เราไปชมกันต่อดีกว่าไป ไปอ้วน นะครับเราก็มาถึงจุดจำหน่ายตั๋วแล้วนะครับก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับดอยพระฌาน นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดรอผู้โดยสารขึ้นนะครับนะไปเราไปซื้อตั๋วกันก่อนดีกว่า นู่นนู่นนู่น จุดจำหน่ายตั๋ว นะครับก็จะมีร้านกาแฟให้บริการด้วยนี่เขียนจุดจำหน่ายตั๋วเห็นไหม ไปทางนู้นเลย นะตรงนี้ก็จะมีวิธีการขึ้นด้วยนะ ขึ้นรถรับส่งนี่นะตั๋วขึ้นยี่สิบตั๋วลงยี่สิบ รับส่งส่วนตัวขึ้นเองยกเว้นรถตู้รถขนาดใหญ่ อ๋อขับรถขึ้นได้ ขับรถขึ้นได้ เฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์อ๋อวันหยุดนักขัตฤกษ์ไม่ขึ้นนะครับกรณีรถตู้ต้องการเอาขึ้นนะห้าร้อยนี่นะครับก็จะมีบอกหมด นะครับไปเราซื้อตั๋วดีกว่า
รถบริการรับส่ง
นะ ตั๋วขึ้น ยี่สิบ ตั๋วลง ยี่สิบ รถโดยสารจะออกทุกๆ สิบ นาทีนะครับ
ชานชาลาที่หกค่ะขึ้นลง
นี่ ร้อยขอบคุณครับ
ค่ะชานชาลาที่หกเดินตรงไปเลี้ยวขวานะคะ
นี่
สามห้าหกแปดท่านจะต้องเดินไปอีกนิดนึงนะคะ
มีพี่ๆเขา
ชานชาลาที่สามชานชาลาที่ห้าชานชาลาที่หกชานชาลาที่แปดนะคะ
บริการให้นะครับ นี่ก็แนะนำเหมือนเดิมนะครับ
เดินไปอีกนิดนึงค่ะ
นะเข้าวัดก็แต่งตัวมิดชิดนิดนึงนะครับนะห้ามแต่งตัวล่อแหลมนะครับ
มันจะมีรถรับหกเยอะนะคะทั้งหกอยู่สิบสองคันนะคะ
รับส่งโอ้โหทั่วถึง
สิบสองหมายเลข
เราไปไหนวะ
เราต้องเดินไปแล้วก็เลี้ยวขวานะคะ
มาหกป่ะเดินมา
ถ้าเราถ้าเราได้หมายเลขสามก็นั่งหมายเลขสาม ถ้าเราได้หมายเลขห้าก็นั่งหมายเลขห้า
อ๋อ เราไปรอตามคิวนะครับ
ถ้าเราได้หมายเลขหนึ่งก็นั่งหมายเลขหนึ่งนะคะ
การเดินทางก็ไม่ยุ่งยากนะสำหรับผมถ้ามีรถ บริการรับส่งก็คือสบายแฮแล้ว
ตอนนี้นะคะท่านไหนที่มาแล้วนะคะ
<laughs> นะสบายแล้ว นะครับ
ให้ท่านได้เดินมานะคะติดต่อประชาสัมพันธ์เนาะติดต่อซื้อตั๋ว
นะของเราไปเบอร์หกนะ number six
กับเจ้าหน้าที่ทางวัดเราได้เลยนะคะ
นะครับนู้น นะครับก็มีอุ้ยถามว่าไม่ร้อนนะ
นี้มี
ถ้าไม่ตากแดดคือไม่ร้อนอยู่แล้วภาคเหนือ
กับด้านล่าง
ถ้าไม่โดนแดดนี่ไม่ร้อนแน่ๆนะครับไปของเราเลขหก
ค่าบริการรถ นะคะ
เรานั่งนั่งชิดนั่งชิดฝั่งนี้เลยว่าเออ
นะคะโอเคค่ะนั่งรออยู่ด้านล่างเลย
นั่นแหละ นะครับ
อ่าเลขเก้าจะเป็นตัวนะคะ
ไป ไปเดี๋ยวเรารอขึ้นไปเรารอรถขึ้นไปข้างบนดีกว่า
นั่งรอ
นายมองนี่คือนายจะกินใช่ไหม อืม เราก็หิวอะ แต่นายน้ำลายไหลเลยเอาแบ่งกันกินนะ กินไหม อืม แบ่งกันกินนะ หมดเลย ไม่เคี้ยวเลย อ่าแล้วครับนะก็เติมพลังเรียบร้อยแล้วนี่ นะพระองค์คุบุสึ นะครับนะเป็นพระของนะจีนจีนหรือญี่ปุ่นนี่แหละนะพระใหญ่ไดบุสึ นะครับสวยมากนะครับแล้วก็บันไดอีกแล้ว นะ ถ่ายรูปใช่ไหม อ๋อโอเค นะครับนะตรงนี้ก็เหมือนเหมือนเหมือนยกญี่ปุ่นมาอยู่ที่ ดอยพระฌานเลยนะครับนะก็เป็น feel แบบสไตล์ญี่ปุ่นสวยมาก นะครับนี่ดู นะครับมุมนี้เลยที่เขาถ่ายกันสวยมาก นะครับ สวยงดงาม นะก็จะมีป้ายอวยพงอวยพรน้ำบ่อพุนะครับ นะแล้วก็จุดบริการรถรับส่งตรงนู้นนะครับ นะเขาจะมาจอดตรงนี้เราก็เดินขึ้นมาถ่ายรูปตรงนี้ก่อนแล้วก็จะมี อีกโซนหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปนะครับแต่ตอนนี้รอเขาถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง นะนู่นเลย ยืนโดดเดี่ยวเลยคนเดียว นี่ นะครับ ห้องขึ้น บันไดนิดหน่อย นะไม่นิดหรอก นี่ นี่ครับ สวยมาก นะครับออกเป็นสีเขียวมรกตนะครับ สวยๆเลย โอ้พระอาทิตย์ทรงกลดด้วย เนี่ยมุมนี้ สวยมาก ด้านข้างก็เป็นจุดชมวิวนะครับ นะมีลอดเข้าไปด้านในด้วยแต่ไม่รู้มีอะไร นะแต่สวยเลย นะ หายใจเหนื่อย ขึ้นบันไดเหนื่อย ไปลุยกันต่อ เอาละครับนะแล้วก็ เดินลงไปกันต่อ นะครับมันจะมีจุดชมวิวมีตีระฆังด้วย นะแต่เขาลงกันตรงไหนอะ ใช่ป่ะ นะไปงั้นเราไป ไปลุยกัน นะครับต้องพูดเลยว่าที่นี่ก็เหมือนยก ยกญี่ปุ่นมาอยู่บนดอย นี่ครับเป็น สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ นี่หลวงพ่อโดบุสึวัดโคตะกุอิน นะครับนี่คือต้นแบบนะครับ อันนี้คือต้นแบบที่ญี่ปุ่นเลย นี่นามเมืองคามาคุระนะครับประเทศญี่ปุ่น นะครับต้นแบบก็ยกมาที่นี่เลยนะครับ นะแรงบันดาลใจต่างๆนะครับ เขาถือว่าเป็นพระที่โบราณมากเลยนะ องค์คุบุสึเนี่ย นะครับ อันนี้คือ อันนี้คืออะไร อ๋ออ่ะลองเข้าไปดูไป นะครับ โอ้เย็นจังเลย เหมือนจะเป็นใต้ฐานพระนะ นะครับเหมือนจะเป็นใต้ฐานพระนะครับ นี่ ก็จะมีองค์หยกให้เราได้สักการะด้วยนะครับ เออ ไป นะครับเราก็ไปมุมนี้ต่อนะครับ เดินเลยฮะเดินเลย ก็จะมีระฆังญี่ปุ่น นะครับการท่องเที่ยวไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะครับเจออะไรสวยงามเก็บเกี่ยวไว้ นะครับเก็บเกี่ยวไว้ในความทรงจำนะครับ นะทางนี้ก็จะมีระฆังของญี่ปุ่นนะครับเขาก็ขึ้นชื่อว่านะครับนะตีให้ก้องกังวานเสริมสิริมงคลให้ตัวเองนะครับ นะไป อ่ะตรงนี้ก็เวลาเดินไปก็จะเป็นซุ้มของญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้ได้ถ่ายรูปแน่นอน นะครับ เดี๋ยวขาลงสบายๆครับ ไป อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าซุ้ม ซุ้มญี่ปุ่น นะครับ ลงก็ได้ขึ้นก็ได้ นะครับ ลงมาก็นี่เลย นะครับ มีบ่อมังกรด้วย อ่าใช่หย่อนเหรียญลงไป จุ๋ม แต่อันนี้ทำอะไรเพื่ออะไรไม่รู้จริงๆนะ แล้วใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลย
เขาโยนก็โยนตาม
ใช่ ไปครับ อันนี้ก็จะมีร้านของฝากนะ นี่ครับนะ พวก เอ่อย่ามเยิ่มหมวกเหมิกมีขายหมด ยังยังยังมานี่มานี่มานี่ นู่น นี่ทางไปวิหารนี่นี่นี่เดี๋ยวนี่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  เดี๋ยวไป นี่ทางไปวิหารนะครับ เขาเรียกว่าสะพาน สะพานนาคนะครับ ที่ลุงเขาบอกเมื่อกี้ นะครับบรรยากาศก็ ร้อนนิดหน่อย นะแต่ก็ไม่ใช่ว่าทนไม่ได้ครับ ระวังฝูงชนนิดนึง ว่าเราจะโดนชน นะก็เป็นบันไดให้เดินนะ แต่ซึ่งเดินบนถนนกับเดินตรงนี้ไม่ต่างครับแต่แค่ความอันตรายมันต่างกันเฉยๆนะถนนก็อาจจะโดนรถเฉี่ยวได้ นะแต่ตรงนี้เราก็อาจจะตกได้เหมือนกัน นะเหมือนกันแหละนะ นี่ทางไปวิหารและซุ้มประตู นะครับก็จะเป็นอันซีนของที่นี่เหมือนกัน นะครับสถานที่เที่ยว นี่เลย ซุ้มพญานาคนะครับแล้วก็เป็นพระวิหาร นะครับนี่คือทางขึ้นวิหารนะครับ นะก็จะมีจุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ นะก็ นี่เลย นะครับโอ้ เจดีย์สวยๆ นะครับท้องฟ้าโปร่งๆ นะไป หยิบไปเลยตามศรัทธานะครับ วันนี้เป็นดอกอะไรบ้างครับป้า
เจ้า หาอยากดอกดอกได้เจ้า
อืม
ดอกได้ดอกขาวๆเป็นจมาศเนาะอันนี้หมากแดงเจ้า
อ๋อพวกนี้เป็นหมากแดง
เจ้า
อืม นะเพราะว่าตามกรุงเทพเราไม่ได้เห็นแบบนี้นะ ส่วนมากพวกตามกรุงเทพก็เป็นพวก อะไรนะ ดอกดาวเรือง ดอกกล้วยไม้ นะครับ นี่อันนี้เขาเรียกว่าลาน นะห้าพระองค์ นะสวยๆเลย นะให้เราได้มากราบไหว้นะครับ สวยมาก นี่ครับ นี่เลย นะแวะไหว้องค์พ่อท่านนะครับ ไป ไปตรงนี้ก็จะเป็นเจดีย์นะครับ มีเจดีย์มีโบสถ์วิหารด้านหลังนะครับ ไปนะครับ เรียกว่าพระธาตุดอยพระฌานนะครับ ที่นี่ มีองค์ปู่ฤาษีด้วย นี่นะครับที่นี่ก็จะเป็นพระธาตุดอยพระฌานนะครับแล้วก็วิหารสมเด็จองค์ปฐม นะครับเดินตรงไปก็จะเป็นทางลงแล้ว นะครับสวยมาก อืม นี่ครับทางเหนือผมผมก็ยัง รู้สึกว่าผมชอบมากนะครับศิลปะในการปั้นนะครับ นะฮะสวยมาก ไปแล้วตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวด้วยนะครับ นะตรงนี้จะเป็นวิหารแล้วก็เป็นจุดชมวิวของที่นี่ด้วย นะครับนะใครที่เดินทางมาเนี่ยอย่าพลาดจุดนี้นะครับหรือว่าใครที่เดินขึ้นมานะครับนะกับทางลงจะเป็นทางเดียวกัน นะครับนะซึ่งก็คือจุดชมวิวตรงนี้ฮะ ว้าว นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดเขาเรียกว่าบันไดนาคนะครับ นี่โหดูดิ ดำตัดทองสวยมาก นะอันนี้คือวิหารสมเด็จองค์ปฐมนะครับ นี่จะเป็นบันไดนาคนะสวยมาก นะแวะมาถ่ายรูปได้สบายๆเลย นะเกล็ดนี้เป็นแก้วเนี่ย เกล็ดนี้เป็นแก้วนะ นะครับไม่ใช่ปูนนะนี่ก็เป็นเป็นแก้วเป็นอะไรหมดเลย นะครับสวยมาก นะครับอุ้ย นะครับ เปิดโลกเลย สวยตั้งแต่ทางเข้า นะครับข้างในก็ขออนุญาต นะครับงดใช้เสียงนิดนึงนะครับ อืม นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นซุ้มทางขึ้นทางลงนะครับ นะก็จะ เดินลงไปถึงข้างล่างได้นะครับโดยที่ไม่ต้องใช้รถนะครับแต่ก็ นะครับเหนื่อยนิดนึง นะครับนะแต่ตรงนี้เป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยมาก นะครับอืม วิวสวยจริงนะครับแต่ตอนนี้นักท่องเที่ยวจะเยอะมาก นะครับ ช่วง high season ปกตินะครับ นะจะเป็นวิวป่าวิวเขานะครับเห็นเมืองด้านล่างนะครับ แล้วก็เป็นวิวแม่น้ำด้วย นะครับแม่น้ำไหลผ่านด้วยตรงนี้นะครับ นะ ไป ไป เดี๋ยวเราเดินลงกันดีกว่า นั่งรถมันสบายไป เราจะ เดินลงไปข้างล่างนะครับ นะระยะทางหกร้อยแปดสิบกว่าขั้น นะครับ แค่คิดผมก็ท้อแล้ว นะ ไป
นั่งรถขึ้นมา สองกิโลก็นั่งรถนะแปดนาที
ประมาณนั้น
แต่ตอนนี้เราจะ เราจะเดินลง อันนี้เป็นบันไดเทินนะคะ
แต่ว่าผมว่ามันเดินลงมัน มันดีกว่าเดินขึ้น เดินลงผมว่ามันยัง ไปได้อยู่
สองกิโลนะจ๊ะวันนี้เราจะเดิน
เราก็จะ เดินไป เชิงออกกำลังกาย นะ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเกล็ดพญานาคนะครับนะเป็นซุ้มทางขึ้นวัดเลยนะสำหรับคนที่อ่าก็เลยไม่ได้ ไม่ได้นั่งรถขึ้นไปนะครับก็จะเดินขึ้นทางนี้แหละ
แล้วเราจะ
นะครับแต่ว่า
เราจะซื้อตั๋วขึ้นลงทำไมวะ
ฮะทำไปเรากลับไปขึ้นรถ
ไม่เอาลงมาขนาดเลย
อ่าลงแล้วอ่ะ
แต่เขาว่าเดินลัดน่าจะใกล้นะ
โอเค แต่ผมก็ซื้อตั๋วแล้วนะแต่ว่าพอมาเห็นแล้วปุ๊บเออ
เพราะว่าไง
อยากลองเดินลงดูวะ
ไม่สวยดีนะ
น่าจะได้อะ นะครับ
เดินเอาบรรยากาศไง
นะนี่ทางนี้ก็จะเป็นปากพญานาคเลย ตรงนี้เลย ที่ ถึงแล้ว นะ แต่ยังไม่ได้ถึงข้างล่างนะถึงแค่ทางที่พี่เดินขึ้นมากันหกร้อย หกร้อยกว่าขั้นนะครับนะ แต่ว่าถ้าเจอพญานาคคู่นี้ก็ถือว่าใกล้ถึงข้างบนแล้วนะครับนะ แต่ว่าทางลงยังอีกยาวไกลนะครับนะโอ้โห แต่ถามว่ามันสวยงามมากนะครับ ธรรมชาติ นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้นะครับนะชอบหรือถูกใจก็อย่าลืมนะครับนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ตัวติดกันด้วยนะครับ
เขาตั้งหินมาทำไม
นะโอ้โหนั่นน่ะสินะผมก็ไม่รู้นะว่าเขาตั้งหินกันไว้ทำอะไร ผมเห็นหลายที่อยู่เหมือนกัน
เออ
นะครับนะ วันนี้
มีใครรู้ไหมเขาตั้งหินไว้ทำไม
นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะนะครับนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับนะหรือใครอยากจะแนะนำติชมนะครับ
อ๋อ
ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ทุกคนมากนะครับนะเดี๋ยวลาพี่ทุกคนไปก่อนนะครับนะไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับนะตัวติดกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เราไม่ต้องพูดแล้วไอ้อ้วนพูดสู้
สู้
สู้นะคะสู้ ยังสู้อยู่ ยุบหนอพองหนอ ยุบหนอ
แต่บันไดมันมันไม่เขาเรียกอะไรอะ
พองหนอยุบหนอพองหนอ
บันไดไม่สูง
ยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอ เออไม่เหนื่อยว่ะ
ฮะ
ยุบหนอ
ไม่เหนื่อยด้วย
พองหนอ
ต้องยุบหนอพองหนอ ยุบพองยุบ
ยุบหนอ พองหนอ
พอง ยุบ
ยุบหนอ
พองปวดเข่าปวดแล้วปวด
พองหนอ ยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอพอง
ปวดเดินไปเรื่อยๆยุบหนอพองหนอ
ยุบหนอพองหนอ ยุบหนอพองหนอยุบหนอพองไม่เกินใจ ประเด็นคือ แล้วเราจะซื้อตั๋วขึ้นลงทำไม นี่ จะให้ดู
และแล้วตอนนี้เราก็ถึงทางลงแล้ว
อันนี้ขาขึ้น อันนี้ขาลง
ทางลงแล้ว
ซื้อตั๋วเรียบร้อยนะคะแต่ว่าเดินลง เพราะว่าเราห้าว
ใช่เราเป็นแก๊งคนห้าว
ห้าวอยากลองของ
ใช่เราเป็นแก๊งคนห้าว
ขาสั่น
ขาสั่นเลยทีเดียว
ตามทางก็จะมีปลา ถึงแล้ว
ถึงแล้วเรียบร้อยบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย